สวัสดีครับผมพบกับช่องขนางน้อยนะคะ ก่อนที่จะไปชม รถ All New Almera รุ่น V ช่วยกรุณากด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ขนังด้วยนะครับเพราะว่าวันนี้ขนังมา พาผู้ชม เหมือนกับรีวิวหรือพาชมรถตัว All New Almera นะครับรุ่น V นะครับขนังบอกก่อนนะครับตอนนี้ ทางนิสสันมอเตอร์ได้เพิ่มค่าสีมาจากเดิมนะฮะ เจ็ดพัน เพิ่มมาตัวนี้ค่าสีขาวมุกเป็น หนึ่งหมื่น บาท ราคาขึ้นมาตัวนี้เมื่อก่อนอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะ ราคาใหม่นะครับผมบอกได้เลย หกแสนเก้าพัน บาทนะครับตอนนี้มีโปรโมชั่นอะไรนะฮะที่ขนังจะมาบอกว่าตอนนี้นะครับดาวอยู่ที่หรือใช้เงินออกรถอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับฟรีประกันนะฮะแล้วก็มีอะไรเป็นสนำเสนอนะครับ ชุดสเกิร์ต Lumga ไงครับที่จะแถมเพราะว่าอะไรรู้ไหมมันออกเป็นแนวสปอร์ตสีขาวตัดดำนะครับมีดูมีเสน่ห์อยู่แล้วนะครับเห็นไหมฮะไฟหน้ากันที่รู้ๆกันอยู่นะครับเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับแต่รุ่น V ไม่มีไฟตัดหมอกขนังก็จัด ให้ลูกค้าแบบสบายๆไปเลยนะครับผมนะฮะแล้วก็มาพร้อมกับ ยาง ขอบ สิบเจ็ด นะฮะเป็นล้อเหมือนล้อก้านดาวนะฮะ มาซีรีส์ยางอยู่ที่ สองศูนย์ห้า สี่ห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับตัวนี้ไม่ได้โหลดนะ ไม่ได้ใส่สปริงโหลดด้วยสามารถใส่สปริงโหลดได้นะครับถ้าใส่สปริงโหลดออกมาเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณสองนิ้วนะครับหรือนิ้วครึ่งนะฮะอันนี้ ฝาก ดูด้วยนะครับว่าเวลาบ้านเรานะ ขึ้นทางลูกระนาดเป็นยังไงบ้างจะเอียงหรือจะหยอดนะแล้วแต่ ลูกค้าเลยที่น่ารักทุกคนส่วน โปรโมชั่นก็จะมีนะฮะฟรีประกันภัย ฟิล์มที่กำลังแถมให้ลูกค้าเนี่ย จะเป็นไฮคูเซรามิกนะครับสามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ได้นะครับส่วน กระจกมองข้างเป็น แอล อี ดี นะครับแล้วก็ มีระบบอ่า Blind Spot Warning นะครับแล้วก็จะมีเซ็นเซอร์ถอยนะครับกล้องรอบทิศทางนะครับใครที่ที่รู้กันอยู่นะครับ แล้วก็ผมจะพามาดูด้านท้ายนะครับสปอยเลอร์นะครับออกเป็นแนวสปอร์ตแน่นอนนะครับเพื่อว่าทุกคนต้องชอบแน่นอนเป็นสปอยเลอร์สีดำนะฮะ นี่เลยนะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมมันจะตัดกับโคมไฟด้านหลังนะครับดำแดงนะครับตัดกันพอสวยงามนะครับแล้วก็ส่วนด้านหลังนะฮะ มันจะมีครีบลู่ลมอยู่นะครับไม่ต้องกลัวนะครับว่ารถคันนี้ ถนนเกาะถนนเป็นอย่างเยี่ยมเลยนะครับแล้วก็มีครีบเห็นไหมฮะ สวยงามนะครับแต่ท่อมันท่อเดียวอยู่แล้วล่ะนะครับโลโก้ก็มา V Turbo นะครับ ใครชอบคลิปนี้นะครับคนังฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับแล้วก็ ฝากเบอร์โทรไว้ด้วยนะครับใครที่สนใจตอนนี้โปรโมชั่นดีๆคนังยินดีให้คำปรึกษานะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ห้า ห้า แปด เจ็ด เก้า ห้า คนังน้อยหรือนนนิสสัน เอส เค นะครับ วันนี้คนังก็ ไม่มีอะไรแล้ว มีคลิปดีๆจะเอามาฝากอีกนะครับใครที่สนใจวันนี้คนังขอลาขอตัวไปก่อนเลยนะครับสวัสดีครับผม